สวัสดีพี่น้อง FC เบนเทบอลทุกท่านครับ ในหน้าคลิปยังกลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม 2568 ครับ เท่าที่ไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้แล้ว ยังเป็นอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งค่ำคืนที่เข้มข้นคับคั่ง และเต็มไปด้วยความน่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นลีกนอร์เวย์ลีกสวีเดน ลีกเดนมาร์ก ลีกสวิสหรือลีก เบลเยียมโปรลีก วันนี้น่าสนใจกันมากๆครับ มาเจอกันในหน้าชิปแบบนี้ เบนก็จะมีบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลดีๆ รายละเอียดเหตุผลฟุตบอลมาฝากพี่ๆนะครับ FC ในหน้าชิปเป็นประจำทุกๆวันเหมือนเช่นเคยครับอ่ะก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดนะครับ บทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในหน้าชิปเป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้ขอสรุปผลงานและผลประกอบการของพวกเรากันหน่อยครับ เมื่อวานนี้ในหน้าชิปในหน้าช่องให้ไป 3 ทีม แตกเข้มเข้มวินวินมา 2 และหลุดเพียงตัวเดียวเท่านั้นครับ บวกลบคูณหารแล้วยังอยู่ในทิศทางที่บวกกับผลประกอบการ คู่ที่แตกเข้มเข้มวินวินจะเป็นสูงชาร์จเดยอสเจอกับชาร์ปบอก08 และก็ยังบอย ส่วนคู่ที่หลุดไปแบบโคตรน่าเสียดายเลยคือวิตโตเรียพอลเซนแต่ไม่เป็นไรครับ ให้ 3 มา 2 หลุดเพียง 1 เท่านั้นนะครับ หน้าชิปหน้าช่องแตกขนาดนี้นะครับในครอบครัวในหมู่บ้านเราจะไปเหลืออะไรครับ สายตลาดนัดของสดของหวานเข้มเข้มวินวินแบบผลประกอบการอยู่ในทิศทางที่บวกมาก บวกกับตัวเน้นการันตีในครอบครัวที่จัดวางไว้ให้ครับ ยังหวานฉ่ำๆมัมจุกๆ เหมือนเช่นเคยครับ นี่แหละครับ แนวทางฟุตบอลดีๆ ที่ชายที่ชื่อว่าเบนเทบอลจัดวางไว้ให้ในหมู่บ้านแบบเต็มคาราเบลทุกวันครับ ไม่อยากให้พี่น้อง FC ที่รับฟังรับชมอยู่ในหน้าชิปพลาดกันเลยทีเดียวครับ ช่องทางเข้าหมู่บ้านง่ายนิดเดียวครับ ปัดขวาเข้าไปได้เลยนะ ใต้รูปโปรไฟล์เบนเขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้ว เพียงเสียเวลานิดนึงครับ อ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์ และทุกท่านจะเจอช่องทางเข้าหมู่บ้าน รับแนวทางฟุตบอลดีๆ ก่อนใครแน่นอนครับ และ เข้าหมู่บ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นด้วยครับ ส่วนพี่ยูหรือแอปแดงนะครับ ตรงนี้ขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว แอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่อยากประชาสัมพันธ์ครับ อยู่ที่อื่นไม่ปลอดภัยไม่มั่นคงไม่มั่นคงครับ โยกย้ายมาอยู่ที่เดียวกัน สปอนเซอร์เดียวกันกับเบนเดบอลการันตีความมั่นคงมั่นคง 100% ครับอ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับแพมมาเยอะแล้วขอโฟกัสที่คู่แรกกันก่อนเลย ขอไปมองที่ลีกนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 คู่ที่น่าสนใจครับคิกออฟเวลา 19:30 น.ครับ ไบรท์นะครับเจ้าบ้านอย่างไบรท์วันนี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างไวกิ้ง FK โจทย์และแนวต้านคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้กับทางไวกิ้ง FK ครับวันนี้ถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนแต่โจทย์เปิดมาเหนือกว่าไบรท์อยู่พอประมาณคือวันนี้ไบรกิ้ง FK ต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆครับสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปน่าสนใจมากๆครับบอลโอกาสออกได้3หน้ามีสูงมากนะครับเบนแนะนำซื้อ2มุมเชียร์2ทางอย่างทางเจ้าบ้านอย่างไบรท์ครับวันนี้ไบรท์เล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลตัวเองจะปิดประตูแพ้ ต้องยอมรับตามความเป็นจริงครับว่าฤดูกาลนี้ไวกิ้ง FK ผลงานโดดเด่นและยอดเยี่ยมมากๆแต่ช่วงหลังๆ 4-5 เกมหลังสุดผลงานไม่ได้ดีขนาดนั้นถ้าวัดจาก 5 เกมหลังสุดไวกิ้ง FK ชนะ 2 และแพ้ไปถึง 3 เกมนัดล่าสุดคือการเตะยูโรปาลีกรอบคัดเลือกเล่นในบ้านตัวเองถล่มคู่แข่งถึง 7-0 สภาพร่างกายอาจจะไม่เต็มร้อยโอกาสที่จะ rotation นัดนี้มีสูงเหมือนกันส่วนเจ้าบ้านอย่างไบรท์ครับผลงานณฤดูกาลนี้ก็ ดีพอประมาณหนึ่งแต่โดยภาพรวมแล้วหลังๆผลงานดีมากๆวัดกันในลีกอย่างเดียว5เกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะ1เสมอ3และแพ้ไป1เกมนำซ้ำยิ่งการที่ไบรท์เล่นในบ้านตัวเอง4เกมหลังสุดในลีกไม่แพ้ใครมาเลยครับเป็นการชนะ3เกมและเสมอ1เกมถือว่าเล่นดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ววัดกันวันนี้โอกาสบอลออกได้3หน้าภาพรวมและโมเมนตัมต่างๆนะครับเชียร์ไบรท์ในบ้านครับวันนี้จะปิดประตูแพ้จะแชร์แต้มกับจ่าฝูงอย่างไวกิ้ง FK แนะนำให้มองเจ้าบ้านอย่างไบรท์ครับส่วนคู่ต่อมา ขอขยับมาดูที่ เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับคู่ที่น่าสนใจคือเจ้าบ้านอย่าง โอเดนเซ่ครับ แข่งคิกออฟเวลา 19:00 น.นะ โอเดนเซ่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวีบอกครับนัดนี้เป็นนัดที่ 2 ในเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 ครับก่อนเกมคู่นี้เขายกให้กับโอเดนเซ่นะวันนี้เล่นในบ้านตัวเองเปิดโจทย์มาเหนือกว่าวีบอกอยู่พอประมาณคือวันนี้โอเดนเซ่ต้องบังคับชนะสถานเดียวครับค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปนะครับ เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ over score เต็มเวลา การันตีจบ 90 นาทีมี 3 ประตูให้รับชมครับคือต้องยอมรับครับว่าคุณภาพเกมรุกของโอเรนเซ่และคุณภาพเกมรุกของวีบอทค่อนข้างที่จะดีมากๆครับถ้าเฉลี่ยแล้วณฤดูกาลก่อนบวกกับ pre-season น่ะ1ลูก2ลูกทั้งคู่มีให้เห็นแน่นอนแต่ข้อเสียทั้งคู่คือคุณภาพเกมรับที่พร้อมจะเสียประตูตลอดเวลาเหมือนกันยิ่งเราโฟกัสนัดแรกเปิดฤดูกาลอย่างเจ้าบ้านโอเรนเซ่เสมอกับมิดทิแลนด์มา3-3 จบ 90 นาทีมี 6 ลูกส่วน ฝั่งผู้มาเยือนอย่างวีบอกนัดแรกแพ้ให้กับโคเปนเฮเกน2-3 จบ 90 นาทีมี 5 ลูก วันนี้สถิติทุกอย่างบ่งชี้ Head to Head ที่เจอกันเหมือนกันครับ 2 ฤดูกาลล่าสุดที่เจอกันบอลก็ออกสูงตลอด คู่นี้ไม่ต้องคิดหนัก ไม่ต้องคิดเยอะ แนะนำให้เลือกเชียร์ที่โอเดนเซแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ over score เต็มเวลา การันตีจบ 90 นาทีมี 3 ประตูให้รับชมครับ ปิดท้ายปิดกล่องสวยๆ ไปโฟกัสที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์กันหน่อยครับ คู่ดึกๆเลยคิกออฟเวลา 02:15 นาทีจะเป็นรองจ่าฝูงอย่างวาลูเรยวิกครับ วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาร์ปนับยองดู ก่อนเกมเขายกให้กับวาลูเรยวิกครับ วันนี้เล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลตัวเอง เปิดโจทย์มาเหนือกว่าฮาร์ปนับยองดูพอประมาณ คือวันนี้น้อยๆ วาลูเรยวิกต้องบังคับชนะสถานเดียวครับ ค่อยจะยิ้มแต่ได้ยิ้มเพียงครึ่งเสียงเท่านั้นสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้ เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปณฤดูกาลนี้ผลงานยอดเยี่ยมมากๆครับ แนะนำให้เลือกเชียร์ที่วาลูเรยวิกครับ วันนี้น้อยๆ วาลูเรยวิกจะเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อยครับ ก็ต้องยอมรับครับว่าวาลูเรยวิกฤดูกาลนี้ผลงานยอดเยี่ยมมากๆครับ ถ้าวัดกันด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการ 10 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะ 9 เกมและเสมอ 1 เกมหนำซ้ำฤดูกาลนี้เล่นในบ้านตัวเอง 11 เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการ วาลูเรยวิกไม่แพ้ใครมาเลยครับ เล่นดีในบ้านเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วมาเจอกับฮาร์ปนับยองดูณปัจจุบัน ผลงานในภาพรวมอาจจะดูดีแต่ที่น่าสนใจคือการออกไปเป็นเกมเยือน การที่ฮาร์ปนับยองดูออกไปเป็นเกมเยือนฤดูกาลนี้เล่นไม่ดีซะเหลือเกินครับ ถ้านับการออกไปเป็นเกมเยือน 3 เกมล่าสุดในลีกไม่ชนะใครมาเลย แถมแพ้รวดทั้ง 3 เกมด้วยนะครับ วันนี้ด้วยภาพรวมโจทย์แนวต้านโมเมนตัมที่เปิดมาแบบนี้ เชียร์วาลูเรวิกในบ้านวันนี้ น้อยๆจะเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อยครับ นี่คือ 3 ทีมเน้นที่อยากจะให้เลือกเชียร์กันก่อนในหน้าคลิป เดี๋ยวตัวอื่นเพิ่มเติมจัดวางไว้ให้ในหมู่บ้าน ยังย้ำกันอีกเช่นเคยครับว่า 3 ทีมเน้นนี้แยกเน้นทุกตัว การันตีกำไร จะประกอบไปด้วยไบรท์ สูงโอเดนเซ่เจอกับบรีบอก และปิดท้ายที่วาลูเรยวิกครับ ตัวอื่นเจอกันในบ้าน เข้าหมู่บ้านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ขอให้พี่น้อง FC เบนเทบอลทุกๆท่านครับ ดูบอลให้มีความสุข ดูบอลให้สนุก โชคดีทุกๆคน สวัสดีครับ